สวัสดีครับ เรามาว่าด้วยเรื่องการลบข้อมูลใน Gmail นะครับ Gmail จะให้พื้นที่จำกัดอยู่ที่ 15 GB นะครับ บางคนใช้ Gmail ไปสักพักหนึ่งพื้นที่ก็เริ่มเต็มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ บางคนก็ใช้ได้ 10 ปีก็ยังไม่เต็ม แต่บางคนแค่ 3-4 เดือนก็เริ่มเต็มแล้ว เพราะว่าใช้งานหนักมาก มีการแนบไฟล์โน่นนี่กันเยอะทุกวันนะครับ โดยเฉพาะ Gmail ที่ใช้ในรูปของ Google App ที่เป็นรูปของบริษัทนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูวิธีการลบกันนะครับ ว่าเราจะลบอย่างไรให้พื้นที่ Gmail กลับมาว่างเหมือนเดิมนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าตัว gmail.com เลยนะครับ ล็อกอินด้วยบัญชีของเรานะครับ ใส่ password ครับเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าพื้นที่ที่เราใช้ไปนะใช้ไปเยอะแค่ไหนนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับ ตรงนี้ครับจะเป็นตัวบอกว่าเราใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่แล้ว แต่ตอนนี้ผมใช้ไม่เยอะนะครับ แค่ 21% เองนะครับ จาก 10 จริงๆมัน 15 จิกนะครับ แต่ตอนนี้มันมีวิธีการเพิ่มให้เป็น 17 จิก สามารถดูในเพจ itfever Page ได้นะครับ จะมีวิธีการบอกอยู่ จากนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการลบนะครับ การลบก็ไม่ยากครับ ก็เราก็เลือกอีเมลต่างๆ ที่เราจะลบก็ติ๊กข้างหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกลบตรงนี้ครับ แต่ทีนี้นะครับ บางคนมีอีเมลเยอะมาก แล้วก็แต่ละหน้านี่ครับจะแสดงผลครั้งละ 50 อีเมลนะครับ ดูจากนี้นะครับ 1 ถึง 50 นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับได้นะครับ ให้มันแสดงครั้งละมากกว่า 50 นะครับ ไปคลิกที่ตรงรูปฟันเฟืองด้านบนขวานะครับ เลือกการตั้งค่า ตรงขนาดหน้าเว็บสูงสุดนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น 100 เลยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ คลิกแถบบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค จะเห็นว่ามันจะแสดง1 ถึง 100 แล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราอยากจะลบอีเมลเก่าๆครับ การแสดงผลเนี่ยมันจะแสดงอีเมลใหม่ไว้ด้านบนสุด เพราะฉะนั้นเราคลิกเลือกด้านบนตรงนี้นะครับ เลือกเก่าที่สุด มันจะไล่เรียงจากอีเมลที่เก่ามากๆขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ จะเห็นว่าอีเมลที่ผมค้างไว้เนี่ยตั้งแต่ปี 50 นะ ซึ่งถ้านับจากวันนี้ก็ตั้ง 9 ปีแล้ว ผมว่าคงไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาไล่ลบกันนะครับ ครั้งละ 100 อีเมลครับ การลบนะครับ ถ้าเรามาติ๊กทีละอันอย่างเงี้ยก็อาจจะเสียเวลาถูกไหมครับ คลิกด้านบนนี้เลยครับ ปั๊บ มันก็จะติ๊กถูกให้หมดเลย 100 ฉบับ จากนั้นกดปุ่ม รูปถังขยะด้านบนนี้นะครับ ลบ นะครับ ต้องการลบเท่าไหร่กี่หน้าก็ลบไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มีข้อสังเกตนิดนึงครับ ตรงแถบด้านบนนี้ครับ มันจะมีแถบโซเชียลแล้วก็โปรโมชั่นด้วยนะครับ โซเชียลคืออะไร ก็คือ อีเมลที่ได้จากพวกโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook นะครับ มันก็จะแบ่งแยกออกมาเป็นแถบให้เราเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ในการทำงานของเรานะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ คลิก ลบไปครับ หมดแล้วครับแท็บโซเชียล ทีนี้เรามาดูแท็บโปรโมชั่นครับ แท็บโปรโมชั่นมาได้ไง แท็บโปรโมชั่นก็คือแท็บที่เราไป subscribe เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ให้เขาส่งอีเมลมาหาเราครับ ในแต่ละวันนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ จะเห็นว่า โปรโมชั่นเห็นไหมครับ ตั้ง 8,000 กว่าแถวนะครับ เราก็อาจจะเลือกลบเก่าๆก็ได้ เพราะบางอันเราก็สนใจอยู่นะครับ คลิกทั้งหมดแล้วก็ลบ นะครับ คลิกทั้งหมด ลบ พอใจในส่วนของการลบแค่นี้แล้วนะครับ ในการลบทั้งหมดที่เราทำมาเมื่อกี้เป็นการลบแบบ ยังไม่หมดนะครับ เป็นการย้ายไปที่ถังขยะเราเท่านั้นนะครับ ทีนี้ที่สำคัญ มากในส่วนนี้ก็คือเราต้องไปลบในถังขยะด้วยนะครับ เป็นที่เมนูด้านซ้ายครับ ตรงถังขยะตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่เห็นนะครับ มันอาจจะอยู่ในส่วนของเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อยู่ในแถบด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดไม่อยู่นะครับ เราสามารถที่จะ คลิกค้างไว้ลากขึ้นมาไว้ข้างบนได้นะครับ อย่างถังขยะมันอาจจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะครับ ก็คลิกเลื่อนมาข้างบนได้เลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนของจดหมายขยะครับ อันนี้คืออะไร ก็คืออีเมลที่เป็น spam mail junk mail นะครับ เราอาจจะเข้ามาเช็คบ้างก็ได้นะครับ เพราะอีเมลลูกค้าบางครั้งนะครับ ตัว Gmail อาจจะกรองผิดตกไปอยู่ใน junk mail ได้นะครับ อาจจะมาเช็คเดือนละครั้ง สัปดาห์ละครั้งก็ว่ากันไปนะครับ ลองเลื่อนลงมาดูครับว่ามีอีเมลอะไรสำคัญบ้าง ถ้าไม่มีครับ คลิก ลบถาวรเลยครับ แต่อีเมลขยะเนี่ยนะครับ จะถูกเก็บไว้ 30 วัน หลังจากนั้นมันจะลบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้กลับมาในถังขยะใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีเมลทั้งหมดที่เราลบยังอยู่ในถังขยะนะครับ แล้วจะอยู่ 30 วัน แล้วจะลบอัตโนมัตินะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะใช้งานบางคนอีเมลเต็ม 15 จิกแล้ว ไม่สามารถรับส่งได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเคลียร์ตรงนี้นะครับ ถังขยะคลิกที่ทิ้งขยะในถังเดียวนี้ มันจะบอกว่ามีทั้งหมดกี่ฉบับนะครับ ลบตกลงครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้พื้นที่ผมเพิ่มมาแล้วครับ เป็น 20% ครับ โอเค การลบอีเมลใน Gmail ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ